เคยเป็นไหมครับ เราตัดสินใจไม่ได้ระหว่างรถอีก segment หนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยมันเท่กับอีก segment หนึ่งที่มันสามารถตอบโจทย์กับชีวิตประจำวันเราได้จริงๆ วันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังระหว่างรถสอง segment นี้ที่ราคาห่างกันแค่ไม่กี่หมื่นบาท และออปชั่นฟังก์ชันเนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง และวิธีการเลือกเลือกยังไง คลิปนี้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องมาแชร์ Channel อีกเช่นเคยครับผมนนท์มาแชร์วันนี้ครับผมจะพามาชมรถสองคันครับที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะตั้งคำถามหลายๆคนอาจจะยังตัดสินใจไม่ได้ว่ารถสองคันนี้มันมีความแตกต่างกันยังไงคือก่อนหน้านี้ตัวผมเองเนี่ยมี choice ค่อนข้างเยอะนะในกรณีเลือกรถแล้วส่วนตัวเองตัวผมเองเนี่ยเวลาเลือกรถเนี่ยผมก็เลือกจากหลายๆส่วนแล้วก็ตัดสินใจไม่ได้ว่าเฮ้ยคันไหนเนี่ยมันเหมาะกับเรามากที่สุดจนมาเจอลูกค้าเคสหนึ่งครับที่เขาตัดสินใจไม่ได้เหมือนกันแต่เลือกมิตซู ระหว่างตัว Mitsubishi Xpander กับตัว Mitsubishi Triton ที่ราคาประมาณ เก้าแสน กว่าบาทเลือกกันไม่ถูกครับเพราะว่าสองคันนี้มีความแตกต่างกันชัดแล้วอยากได้อรรถรสการขับขี่เหมือนกันทั้งสองคันคลิปนี้ก็เลยทำมาเพื่ออธิบายให้ฟังว่าเฮ้ยต้องเลือกยังไงแล้วก็วิธีการเลือกใช้เกณฑ์ไหนเป็นวิธีการวัดก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราก่อนเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อการติดตามของเราเองเราจะนำข่าวสารดีๆนำข้อมูลดีๆมาให้ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องเราอยู่อยู่เป็นประจำครับ รถสองคันนี้ครับราคาใกล้เคียงกันมากครับเพราะราคาสองคันนี้เนี่ยอยู่ใน range ราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าแสน กว่าคันซ้ายมือครับคือ Mitsubishi Xpander ในรุ่น จี ที สีขาวนะครับจะราคาอยู่ที่ เก้าแสน กับอีก ห้าพัน บาทส่วนอีกคันหนึ่งครับคือ Mitsubishi Triton ในรุ่น จี แอล เอส Gear Auto สองคันนี้ Gear Auto เหมือนกันแต่ Mitsubishi Triton จี แอล เอส Gear Auto ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทราคาจะหนีกันอยู่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน บาท สองหมื่นสี่พัน บาทนี้อรรถรสในการขับขี่รูปแบบของตัวรถเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงผมจะพามาดูความแตกต่างแล้วกันเดี๋ยวเริ่มจากซ้ายมือครับซ้ายมือคือ Mitsubishi Xpander ในรุ่น จี ที มีรูปแบบของเครื่องยนต์ที่ต่างกับตัว Triton ชัดเจนครับ Mitsubishi Xpander เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้า แรงม้าเป็นเกียร์ ซี วี ที รูปแบบตัวรถเนี่ยรถครอบครัวซะส่วนใหญ่เจ็ดที่นั่งรูปแบบรถประเภทนี้ก็จะเหมาะกับลูกค้าที่ต้องการใช้ในรูปแบบครอบครัวมีรถมีลูกเล็กที่ต้องการขนสัมภาระพาลูกไปเที่ยวพาภรรยาไปทานข้าวรถคันนี้ก็เหมาะกับอรรถประโยชน์ในประเภทนั้นเช่นเดียวกันครับส่วนอีกรูปแบบหนึ่งของตัวรถนะครับคือรูปแบบช่วงล่างคือช่วงล่างเนี่ยเขาจะต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะรูปแบบของตัว Mitsubishi Xpander เนี่ยจะเป็นคอยสปริงทั้งสี่ล้อนะครับพร้อมดิสเบรกหน้าเออแล้วดัมเบรกด้านหลังคือข้อแตกต่างของตัวรถเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเออมันมันต่างกันนะแต่ อรรถประโยชน์เนี่ยก็ควรเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานในชีวิตประจำวันจริงๆ ระบบขับเคลื่อนใน Mitsubishi Xpander คือระบบขับเคลื่อนล้อหน้า ล้อหน้าคือ เอฟ ดับเบิลยู ดี ขับเคลื่อนล้อหน้าคือยังไง ล้อหน้าจะทำการให้รถเนี่ยขับเคลื่อนไปข้างหน้าจากล้อหน้าและบังคับวงเลี้ยวด้วย ระบบทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวล้อหน้าหมดแล้ว มันจะไม่ลื่นไถลเพราะว่าท้ายเนี่ยมันไม่ปัดเหมือนพวกรถกระบะนะครับอีกรูปแบบหนึ่งคือตัวอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมัน อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันตาม Eco Sticker ที่ระบุไว้เนี่ยคือ สิบหกจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร คือสถานการณ์ test ในรูปแบบที่ไม่มีสภาวะแวดล้อมในการใช้งานจริงนะ ถามว่าถ้าใช้จริงๆเนี่ยสภาพถนนก็มีส่วน การจราจรก็มีผล จากที่ผมใช้จริงๆเนี่ยอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันในกรณีส่งต่างจังหวัด ส่งมอบต่างจังหวัดเนี่ยอยู่ประมาณ สิบสามปลายๆถึงอยู่ประมาณ สิบห้า ต้นๆ โดยประมาณนะ ความเหมาะสม ความเหมาะสมของรถรุ่นนี้เนี่ยเหมาะสมกับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการใช้รถรูปแบบครอบครัวเป็นหลัก รูปแบบที่ต้องการขนคนเป็นหลัก ไม่ใช่ขนของ อยากพาภรรยาที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้น อยากพาลูกไปเที่ยวในต่างจังหวัดในวันหยุดต่างๆนะครับ รถคันนี้ก็เหมาะเพราะว่าด้วยช่วงล่างที่เขาเซตมาเนี่ยให้นุ่มกว่ารถกระบะแน่นอน การยึดเกาะด้วยตัว clearance ตัวจุดต่ำสุดของช่วงล่างเขาเนี่ยทำให้รถคันนี้เนี่ยเกาะถนนด้วยฐานล้อทุกสิ่งทุกอย่างมันเซตมาให้มีความนุ่มนวลสลับกับหนึบในกรณีที่เราต้องการใช้กรณีเปลี่ยนเลนแบบกระทันหัน อันนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้ ส่วนมุมของการขับขี่ครับทั้งในเมืองและนอกเมือง ความคล่องตัวผมยังยกให้ตัว Mitsubishi Xpander ครับเพราะว่ามันด้วยสรีระของตัวรถวงเลี้ยวที่แคบกว่าล้อแม็กที่เล็กกว่า มันก็เลยทำให้รถคันนี้เนี่ยรู้สึกว่าคล่องตัวมากกว่านะครับ รวมไปถึงพวงมาลัยที่มันเป็นระบบไฟฟ้าด้วย และรถรูปแบบนี้ใครที่มองว่าเอ้ยมันเป็นยังไงก็มาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้ ส่วนอีกคันหนึ่งครับคือ Mitsubishi Triton ในรุ่น จี แอล เอส ที่ผมต้องยกในรุ่น จี แอล เอส เพราะอะไร เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีการปรับราคานะครับให้มันมีราคาที่ดีดสูงขึ้นมาจากตัว Mitsubishi Triton นะครับพอปรับราคาขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็รุ่นนี้แหละที่มันมีออปชันที่เหมือนกันกับตัว Xpander คือใกล้เคียงกันเลย ไม่ได้ต่างอะไรกันมาก เราก็เลยจับหยิบขึ้นมายกตัวอย่างขึ้นมาให้ฟังแล้วกัน รุ่นนี้คือ จี แอล เอส Gear Auto ครับ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน สีขาวบวกอีก หนึ่งหมื่น บาท และออปชันที่มีนะครับ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า เกียร์ออโต้ หก สปีด ไม่เหมือน ซี วี ที นะครับ รูปแบบการใช้งานรูปแบบการทำงานของตัวเกียร์ สอง ชนิดนี้ไม่เหมือนกัน ซี วี ที จะเป็นแบบขั้นบันได ส่วนตัวเกียร์ออโต้จะเป็นแบบ torque converter เวลาการใช้งานในรูปแบบที่ขนสัมภาระหรือขนของเนี่ยรูปแบบการใช้งานในตัวดีเซลก็จะเหมาะกับรูปแบบที่เป็นตัวเกียร์ torque มากกว่านะครับช่วงล่างที่เซตมาเนี่ยเขาจะเป็นรูปแบบตัว ข้างหลังเนี่ยจะเป็นแหนบเหมือนรถกระบะเน้นบรรทุกซะส่วนใหญ่อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันของรุ่นนี้ที่เคลมไว้ในตัว Eco Sticker เนี่ยจะอยู่ที่ สิบสามจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตร ก็ต้องเน้นย้ำนะครับว่าอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันในรูปแบบที่เป็น Eco Sticker เนี่ยที่เคลมไว้เนี่ยเขาเคลมไว้ในรูปแบบสถานการณ์ที่ไม่มีการใช้งานในชีวิตจริง ไม่ใช่ใช้ชีวิตจริงที่แบบเฮ้ยการจราจรแบบติดๆถนนแบบไม่ดีจำเป็นต้องเบรกบ่อยๆ อันนั้นก็ต้องเป็นเคสในรูปแบบที่ใช้งานอัตราบริโภคน้ำมันที่ผมพูดไปนะครับที่ใช้จริงแล้วก็สัมผัสมาจริงๆในกรณีออกต่างจังหวัดส่งมอบลูกค้าในต่างจังหวัดจะทำได้นะอยู่ประมาณ สิบสอง ต้นๆในเกียร์ออโต้ไม่เคยทำได้ดีกว่านี้เลยเพราะว่าอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันในรูปแบบที่เป็นเกียร์ออโต้เขาจะกินกว่าในรูปแบบเกียร์ธรรมดาค่อนข้างเยอะส่วนระบบขับเคลื่อนครับในรุ่น Mitsubishi Triton จะเป็นขับเคลื่อนแบบล้อหลังคือ R Wheel Drive R Wheel Drive คือล้อหลังมีเฟืองท้ายในการขับเคลื่อนเพื่อให้รถเนี่ยขับขี่ได้ปลอดภัยแล้วก็เกาะถนนมากกว่าคือมันมีความแตกต่างกันตรงที่ว่าขับขี่เนี่ยในกรณีที่ต้องการออกตัวแบบรุนแรงถ้าเป็นขับเคลื่อนล้อหน้าเนี่ยมันจะไม่ stride ไม่ stride คือไม่เกิดการสะบัดของตัวท้ายรถเพราะมันขับด้านหน้าแต่พอขับด้านหลังปุ๊บในกรณี kick down แรงๆปุ๊บมันจะมีอาการข้อดีของระบบนี้เน้นบรรทุกอะเหมาะเพราะว่ามันขับหลังแรงเนี่ยขับเคลื่อนมันอยู่ด้านหลังรูปแบบของตัวรถเนี่ยเขาเน้นบรรทุกอยู่แล้วแต่ก็จะมีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่เขารู้สึกว่าไหนๆใช้งานได้เนี่ยมีลูกที่โตแล้วแต่ไม่ได้โตมากอยากได้รถที่ขนสัมภาระได้ขนของได้แล้วก็ขนบุคคลได้ไม่ได้เน้นรูปแบบที่เป็น นุ่มจ๋าแบบรถ เอ็ม พี วี แบบ Xpander อันนี้ก็เหมาะเพราะว่ารูปแบบรถเขาเซตมาก็ไม่ได้แข็งกระด้างจนรู้สึกว่าเฮ้ยรถคันนี้เนี่ยมันแข็งจนเกินไปมันคือกระบะสมัยเก่ามันไม่ใช่เพราะว่ามันถูกพัฒนาบนแพลตฟอร์มใหม่และแชสซีชิ้นเดียวมันเกิดการบิดน้อยพอเกิดการบิดน้อยปุ๊บมันจะทำให้เกาะแล้วก็ซับแรงสั่นสะเทือนจากตัวพื้นถนนเนี่ยได้มากเช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของการขับขี่ของ Mitsubishi Triton ครับในรุ่น จี แอล เอส ขอบ สิบแปด นิ้วนะล้อแม็กมันจะให้ความเทอะทะหน่อยเพราะว่าตัวล้อแม็กใหญ่และแก้มยางมันเยอะแต่มันก็จะเหมาะกับรูปแบบที่ไปขนของอ่ะอยากใช้ในรูปแบบที่ลุยน้ำหน่อยเอออันเนี้ยเหมาะเพราะว่าแก้มยางมันสูงตัวล้อแม็กมันใหญ่อยู่แล้วนะครับมันก็จะเหมาะสมกับตัวรถเขานั่นแหละ ถ้าให้มองถึงความคล่องตัวเทียบคะแนนเต็มสิบความคล่องตัวของ Mitsubishi Triton จะน้อยกว่าตัว Xpander จะอยู่ประมาณเรท เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้า Xpander จะอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งรูปแบบรถชนิดนี้ก็เหมาะกับใครอาจจะต้องชั่งน้ำหนักกันให้ดีเพราะว่ารถสองคันนี้เนี่ยราคาเหยียบล้านเกือบล้านอีกไม่กี่หมื่นบาทเนี่ยครบล้านแล้วแต่อาจจะต้องชั่งน้ำหนักจากตัวออปชั่นอาจจะต้องชั่งน้ำหนักจากตัวการใช้งานของตัวรถในชีวิตประจำวันของแต่ละท่านไปว่าเหมาะกับใครและรถประเภทไหนเหมาะกับการใช้งานของชีวิตของตัวเราเองมากที่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปท้ายคลิปให้อย่างนี้ว่า รูปแบบตัวรถสองคันนี้สิ่งที่เหมือนกันเดี๋ยวผมจะสรุป list ไว้ให้ดังนี้นะครับว่ามีมีความเหมือนกันยังไงและสิ่งที่มีจาก standard จากโรงงานเนี่ยมันมีอะไรบ้างและความคุ้มค่าเนี่ยด้วยราคาเนี่ยอันไหนคุ้มกว่ากันส่วนตัวผมมองบรรทัดฐานตัวผมเองนะว่ารถสองคันนี้ถ้าให้ตัวผมเลือกตัวผมเองใช้ในเมืองเป็นหลักครับไม่ได้ใช้ในต่างจังหวัดหรือไม่ได้ใช้ในรูปแบบที่ขนบรรทุกสัมภาระซะส่วนใหญ่ผมก็จะเน้นไป Xpander เพราะ Xpander ดันเป็นรถที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้เรารู้สึกว่ารถคันนี้มันนุ่มได้แล้วก็ในรูปแบบที่ต้องการซิ่งหรือว่าต้องการขับขี่พาพ่อพาแม่พาภรรยาไปเที่ยวเนี่ยคันนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้เช่นเดียวกันแต่ไม่ได้บอกว่าเขาไม่ดีนะในรุ่นในรุ่น Mitsubishi Triton เขาดีครับแต่ข้อดีของเขาเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ของตัวผมเองอาจจะต้องมาชั่งน้ำหนักในแต่ละท่านนะตัวผมเองผมมองแบบนี้แคมเปญของรถสองคันนี้ครับ Mitsubishi Xpander ในรุ่น จี ที และในรุ่นอื่นๆนะรวมไปถึง Mitsubishi Triton ในทุกรุ่นตั้งแต่ตัวเตี้ยแคปเตี้ยสี่ประตูเตี้ยยันสี่ประตูยกสูงที่ผมจัดโปรอยู่สามารถดาวน์เริ่มต้นได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมการันตีว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ จบได้จริงนะครับต้องย้ำแบบนี้เพราะหลายคนอ่ะว่าเฮ้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจบได้หรือเปล่าอยากดาวน้อยอยากเก็บเงินสดเนี่ยไว้ในกระเป๋าเพราะเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยเป็นส่วนสำคัญถ้ามีเงินสดไว้ในกระเป๋าผมทำได้จริงครับหลายๆเคสการันตีด้วยยอดขายการันตีด้วยเงื่อนไขของตัวผมเองอยู่แล้วแต่ผมมีเงื่อนไขอย่างเดียวคืออย่าติดแบ็คลิสต์มีแบบไหนมาคุยกันครับมาปรึกษากันผมอยากให้คำปรึกษาลูกค้าทุกๆเคสและหลายๆเคสครับติดต่อเข้ามาทางโชว์รูมโดยตรงอะนะตัวผมเองอาจจะดูแลไม่ทั่วถึงก็ต้องขอประทานอภัยไว้ณตรงนี้ด้วยแต่อยากดูแลเองอยากดูแลอยาก support ลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาจากช่องทาง YouTube ที่ผมทำไว้อยู่นะหรือใครที่อยากให้ผมดูแลนะโทรหาผมโดยตรงได้หรือโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกช่องทางนะครับลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิปนี้แคมเปญทุกอย่างเราสามารถจัดเตรียมได้หมดไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งยกคันหรือรวมไปถึง up สมรรถนะตัวช่วงล่าง up สมรรถนะเกี่ยวกับตัว เครื่องยนต์ให้มันแรงให้มันตอบสนองกับการใช้งานให้มากขึ้นอยากได้แบบไหนมาพูดคุยกันได้ครับท้ายที่สุดสุดท้ายแล้วครับสิ่งที่ผมนำมาเสนอในคลิปนี้เนี่ยเราอยากจะให้เห็นสิ่งที่เราเจอจริงๆเพราะ หลายๆคนอาจจะตั้งคำถามแบบผมเนี่ยแหละแล้วผมก็เชื่อว่า แทบจะเป็นทุกคนตอนเนี้ยทางเลือกมันเยอะไปหมดรูปแบบการตัดสินใจรูปแบบให้ข้อมูลเนี่ยมันเยอะไปหมดและยิ่งอินเทอร์เน็ตสื่อสารได้เร็วขนาดนี้นะครับมันหาข้อมูลได้ง่ายผมก็เลยอ่ะอันไหนที่ช่วยได้ support ลูกค้าที่ต้องการตัดสินใจได้อันนี้ก็ยินดีมากที่สุดครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อการติดตามของเราเองเราจะนำข่าวสารดีๆนำข้อมูลดีๆมาให้ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องเราอยู่อยู่เป็นประจำครับคลิปนี้ประมาณนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ